สุขสบายดีพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะจะเด้อ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
หันหลังอะ
หันหลังใส่ สบายดีพี่น้อง
แบกซื้อกระตา ขึ้นจากดำหน้าพงพี่น้องเอ้ยสิไปหาแนวอยู่แนวกินก่อน อึดแนวอยู่แนวกินก็ดอกพี่น้องเอ้ย เจ้าน่ะก็อ้อเฮ็ด เหมือนแกงซะอ้อ
เบิดเลยในอยู่ใน
บ่อึดแล้วมาหาเพิ่นไปหา
แค่เสียเขาป่าเบิดเลยใน
ยุ่งแล้วสิหาม ซับหน่อไม้มาแกงบ่ายแกงเที่ยงก่อน ตะกี้เห็นพามสู้โศกเป็นมาจำหน้าพงซอย แล้วให้หนึ่งแน่
ไปทางใดนี่รับพี่บ่
หลอดไปนี่แล้วเห็นมันจังไก่ ลงไปนี่ ไปซับเอานี่นะ พอกันอยู่ก้อนหน่อไม้พี่น้องเอ้ยตอนนี้บูป่าใช่ก่อน เอาสิพ่อเฮ็ดปวกตาเฮ็ดปวกผ่านบ่เห็นพี่น้องเอ้ย อืมก็หัวอีกแล้ว เอาตูดมันบ่ เอาเบิด โอ้ยดากกระลุดพอดาก ได้ก่อนเดี๋ยว
ผ้าใบบริเขาได้กะก่อเขาไม่ถนอนน่ะเนาะ นะฮะ
เอายานบ่ ปวกยัง หลายบ่ นึกว่าได้หลาย เห็นสองดอก
นะเฮ็ดนะ พาน
<laughs> เห็ดพี่เบื่อ
บ้าเฮ็ดปลูกพานเนี่ย
หาใส่ เบิ่งเจ้พี่น้องเบิ่ง เห็ดพี่เบื่อ
ทางเขา
พายทงถือกระตาพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดสามดอก หมุนหมุนพี่น้องหมุน ก้มดำหน้าแล้วก็มาก้มบูป่า อืออือโอ้ย ยุงลายจับมือ เด้นะเอาหน่ะไม่เคยหน่ะไม้นะ
คือบ่ฮักเลย
เอามือนะฮะเอาเสียม อืม
ฝ่ายมันบ่
รุ่นรุ่นพี่น้องจะได้พอแกงอยู่บ่ พ่ออยู่ดอกมันพอว่า คนดำหายดำหน้า บ่มีอันใหญ่อยู่ดังเลย ดำหายดำหน้าก็กินคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ย
ขึ้นตะหนาเวียเขาก็เล่นมาหา
มันยากปะ
น้ำห้วยพี่น้องน้ำห้วยมากหน่อย สองอันบ่
ไม่ใช่
เน่าบ่
บ่ได้เน่านี่
อืมเห็ดโขก
คุณเราจะได้เฮ็ดสากแล้ว
<laughs> แกงใส่หน่อไม้แซ่บพี่น้องเอ้ย ยุง ยุงห้ามพี่น้องเอ้ยออกหอนมาเลย
ใช่
ได้กลมลงนั่นน้องตั้งสงบนะบักไงนะ สำแขนนี่ เอาบอกมานำเด้อ หมวกจะเด้
ยื่น
นี่ว่าหมวกเหีย เอาบอกมานำจังพอแกงไว้ หิวเขาเลยล่ะ โอ้หมวกก็เหียถิ่มอยู่พอ ป้ายุงลายอีหลี ออกหอนไว้ละมือนะ
อ้าว
บักใหญ่พี่น้องเอ้ย สอมกันบาดนี่ หึเสียงยังเฮ้ย
ผมสิพอนะ
ออกจากกระไม้อยู่หวยพี่น้องเอ้ย
ได้เฮ็ดดอกหนึ่ง
เห็ดดิน
มาแต่เฮ็ดดินอยู่นี่
มันเกิดอยู่ดิน ออกจากก้อนไม้อยู่ห่วยขึ้นมาเลยจากห่วย มาเขาป่าสงวนพี่น้องไอ้แคมหน้าห้าวนี่ล่ะ ย่อมน้ำไม้อยู่ห่วยก็ได้ ไปก็ได้ก็มีแต่คนซับ หากได้พ่ออันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หากสิมาเบิ่งก้อนในแคม หน้าเท่านี้อีกเฮ็ดยังเฮ้ย
เฮ็ดของ
หมุนป่าหมุนดงพี่น้องเอ้ย ใช้ก้อนหน่อไม้นะ เพียงเพนตึงๆ เนี่ย
เห็นแล้ว
เนี่ยได้กินคำพอแหละแกงหน่อไม้ก็ได้
พอดีจึงอยาก
ได้เฮ็ดก็ได้ดอกเดียวนะบ่ นี่นะก็หน่อไม้
เฮ็ดเพิ่น
ก็หน่อไม้สามสี่ก้อนนั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เดินเฮ็ดเพิ่น
ใส่ เออ เฮ็ดหาดเฮ้ย
นี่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 
เฮ็ดหาด
นี่นะ
เก็บมาแล้วแม่
เก็บนี่ นี่นะ
เก็บมาเก็บมา
เฮ็ดไผ่อันนี้
เมื่อแกงใส่หน่อไม้เฮ็ดหาด พี่น่ะดอกหนึ่ง พี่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 น้อง
อ๋อหมดหมดอ๋ออ๋อ
หมดยัง
กู มัน
นี่นะเห็ดดอกหนึ่ง เห็ดแดงพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมาก
โอ้
เอ้า หาได้ดอกนะคือบ่เอา ไปตีนจ้ะนะ ทางหลังนั่น เออ
อืม มันคือบ่มี
เอาเห็ดเมื่อแกงใส่หน่อใหม่ ตูดเติดมันก็เอาโลด มึงเข้ากายใหม่ขึ้นไปเอายังอันนี้นะ อืมเอาบักใหญ่หนึ่ง ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้อุ้ยหมุนเบิดเห็ดคอย
ไปบ้าน ก็
ได้เห็ดปูกก็แก้เสือใส่แล้วเนาะมันสิไปเทหน่อไม้ถิ่มได้ได้อีก มันบ่ออกให้กินดอกเห็ดปวกนะ
โอ้ยมาลืมเป้า
เอาทั้งใหม่ทั้งเก่า <laughs> สอบมันเนาะพี่น้อง
เฮ็ดยังไงนั่นจะเบิ่งเนาะ
บ่เห็น เห็ดพี่เบื่อหั่นแหละ มนพี่น้องมนมวนมวน
น้ำเด้อ ว่าเป็นไง
แต่ยุงลาย เดี๋ยวเขาไปอมก้อนใหญ่ๆนะ
พระเจ้าฮักไปแล้วมันมา
อืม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  มีแต่น้ำแทง เจ็บพี่น้องเจ็บ ยุงกัดส่งก็จนสอดอู้ เจ็บเด้ กินไปกินก้น
เขาจะซับบริษัท ไปทางนั้นด้วย
หืมจะเอาแล้วไปไพ่กระต่ายยังจะมาใส่ อืมหน่อบักไงนะ เขาเอาไปถ่วงเขาเอาไปเอาเลย ใช่ อ้าติ๊ง ฟุกพี่น้องฟุก มักใหญ่ๆหนึ่ง โอ้ ทนตาเดี๋ยวพี่น้องนึกว่าสิบ่ได้พอแกง มันได้อยู่นี่สะ
เลยมาหานี่ ไปเมื่อแล้ว
เออเขาบอกเขาพี่น้องเอ้ยมากอเขาบอกเขา
เขาโบจ้ากว่าก่อนมานี่
จะมีแตนบ่จะเฮ้ยเขาจะบอกเขา หึ ว่ายังได้เฮ็ดปวกตาบจากดอกก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อื้อ
ยังมีอยู่เกาะหนึ่งคน เกาะน้ำมัน
แล้วเฮ็ดยังน่ะเฮ้ย
ใส่หมวกเข้ามา ไป นะซ้ำแข้ง
หยิบน้ำเอาไปหน่อยเฮ้ย สองอันนะ กูดู
ไปเขาจะเอามาเขาจะเอา
สำแข็งเว่าก็เอาแล้วเนาะว่าสิแพงมายัง
อ๋อ
หืม
เอา พอกินแล้วก็พูดมา
มันพอกิน ถ้าก็พอแกงมันพอกิน เอาง่ายอยู่
เต้น
เอาง่ายก็เอาลูก
มันมันยาก
หอนหนทางเลยพี่น้องเอ้ย สิเลลาพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ พอๆกันขีบแกงเนาะ ยินแม่สู่ขู่สู่คนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะเด้อ ยุ่งยุ่มพี่น้องเอ้ย นางเอกเขาห้าหน่อไม้หลุดว้าย ยุ่งมันมาถามมาหยุ่ม หันนะ คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ดันมาถึงมื้อนี้เนาะ แต่เตรียมแห้งไว้สิลงดำนาทงพูนบาดพี่น้องเอ้ย <coughs> ใกล้สิฮอดเที่ยงแล้วล่ะ เฮานักให้เพิ่นพายที่บาด บังหามาให้เบิ่งด้วย หลายเติบอยู่ เกือบเต็มตาเด้พี่น้อง หลายอยู่ไปพายต่อ ผมเปลี่ยนหมาเด้อ <laughs> ผูกเวียด สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วบาดนี้